ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลสองทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กกันนะคะในหน้าที่ยี่สิบเจ็ดค่ะลูก เรียนรู้สีรอบตัวนะคะ สีมีอยู่รอบๆตัวเราสีที่ได้จากธรรมชาติก็เช่นสีจากใบเตยนะคะให้สีเขียวกระเจี๊ยบก็ให้สีแดงดอกอัญชันให้สีม่วงและก็สีที่คนสร้างขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์ด้านต่างๆนะคะก็คือสีเทียนสีน้ำอ่าแล้วก็ดินสอสีหรือสีไม้นะคะ จากภาพ เขาให้เราทำเครื่องหมายวงกลมล้อมรอบภาพสีที่เคยใช้งานและสีจากธรรมชาติที่เราเคยพบเห็นนะคะก่อนอื่นในฝั่งสีฟ้านะคะก็คือสีจากธรรมชาติอันนี้คือใบเตยนะคะลูกใบเตยเมื่อเรานำมาอ่า ปั่นนะคะก็จะได้น้ำออกมาเป็นสีเขียวนะคะลูกอันนี้กระเจี๊ยบนะคะ อ่าน้ำกระเจี๊ยบที่เราดื่มนะคะ ก็จะให้สีแดงนะคะอันนี้คือดอกอัญชันดอกอัญชันก็จะให้สีม่วงนะคะ ยังมีสีอื่นอีกนะคะจากธรรมชาติเช่นขมิ้นเนาะขมิ้นก็ให้สีออกเหลืองๆนะคะแล้วก็จะมี อะไรอีกแก้วมังกรนะคะเปลือกของแก้วมังกรก็จะออกเป็นลักษณะสีม่วงๆเหมือนกันนะคะสีชมพูนะคะ อ่ะต่อไปฝั่งขวามือสีเขียวนะคะคือสีที่คนสร้างขึ้นก็จะมีสีเทียนอ่ะที่เด็กๆใช้อยู่นะคะสีอ่ะดินสอสีหรือสีไม้นะคะ แล้วก็มีสีน้ำนะคะลูก ทีนี้เขาบอกว่าให้เราวงกลมล้อมรอบสีที่เราเคยใช้งานหรือว่าที่เราเคยเห็น อ่ะถ้าเด็กๆเคยเห็นเคยทำสีจากใบเตยเด็กๆก็ทำไมคะทำเครื่องหมายวงกลมล้อมรอบลงไปนะคะ อ่ะสีจากกระเจี๊ยบสีจากดอกอัญชันนะคะสีเทียนเด็กๆเคยใช้ก็ทำเครื่องหมายวงกลมนะคะสีไม้ใครเคยใช้ก็ทำเครื่องหมายวงกลมสีน้ำใครเคยใช้ก็ทำเครื่องหมายวงกลมล้อมรอบแบบนี้นะคะไม่ยากเลยค่ะให้เด็กๆไปทำเลยนะคะ ค่ะเด็กๆคะต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมพัฒนาคณิตศาสตร์นะคะอ่ะให้เด็กๆทุกคนเปิดไปที่หน้าหนึ่งเลยลูกวันนี้เราจะขึ้นเล่มใหม่นะคะ เขาให้เราเขียนกากบาททับตัวเลขที่แสดงจำนวนตามภาพนะคะมาดูตัวอย่างกันก่อนเขากำหนดรูปกล้วยกับมังคุดให้เราใช่ไหมคะอ่ะมาดูตัวอย่าง มีกล้วยอยู่กี่ผลคะลูก หนึ่ง สอง สามมีอยู่สามผลก็กากบาทเลขสามใช่ไหมคะต่อไป มีมังคุดอยู่กี่ผลคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีมังคุดอยู่ห้าผลก็กากบาททับเลขห้านะคะ ต่อไปเขาถามว่ามีกล้วยกับมังคุดรวมกันกี่ผล มีกี่ผลคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีอยู่แปดผลก็กากบาททับเลขแปดใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปมาดู ดอกทิวลิป อ่ะ มีดอกทิวลิปอยู่กี่ดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า มีดอกทิวลิปอยู่หกดอก อันไหนคือเลขหกคะ อ่า เลขหก เลขสาม เลขเก้า เลขสอง อันนี้คือเลขหก ก็ทำเครื่องหมายกากบาททับลงไปนะคะ ต่อไปมาดู ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบมีกี่ดอกคะ ดอกกุหลาบ หนึ่ง สอง สาม มีกี่ดอกคะ เลขสอง เลขสาม เลขหก เลขเก้า มีกี่ดอกนะ เมื่อกี้เรานับ สาม เราก็กากบาทเลขสามลงไปนะคะ ต่อไปเขาถามว่ามีดอกทิวลิปและดอกกุหลาบกี่ดอก เราก็มานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีอยู่เก้าดอก อันไหนคือเลขเก้าคะ เลขเก้า เลขหก เลขสาม เลขสอง อันไหนคือเลขเก้า อันนี้ใช่ไหมคะ เราก็กากบาททับลงไปนะคะ ที่เหลืออีกสามข้อนะคะ ให้เด็กๆลองไปฝึกทำกับผู้ปกครองดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ไปทำกันเลยนะคะ